ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านรอง
เคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตรงหน้า
ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับเบื้องหน้าอยู่หัวเพื่อถวายความเคารพครับ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้า
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาข้าพระพุทธเจ้า นายวุฒิพงศ์สุภควนิช รองผู้ว่าอาสา 904 ประชาชนจิตอาสา และพระสกนิกรทุกหมู่ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการองค์การในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิต
เอา มาโนและศีล
ความสะอาดนะครับ สามารถรับได้ที่บริเวณหลังเวทีได้เลยนะครับ ทางเทศบาล ชุดต่อไปนะฮะจะเป็นในส่วนของส่วนราชการของอำเภอ
ได้เลยนะครับหรือใครจะอาสาสมัครล้างห้องสุขานะครับก็
ครับทำกิจกรรมเสร็จแล้วพัฒนาพื้นที่เสร็จแล้ว นะครับ ก็ยังมีน้ำดื่มนะครับ จากทางด้านอำเภอท่าม่วง แล้วก็เทศบาลตำบลวังขนายนะครับโดยแล้วก็ท่านทนายก้องนะครับรวมไปถึงผู้ช่วยต้องตานะครับ แล้ววันนี้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็ขอให้เดินทางทุกท่านนะครับก็จิตอาสาเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ
มานายกมา ช่วยกัน เอานี่ก็ได้
ท่านรองครับขออนุญาตครับมองกล้องนิดหนึ่งครับท่านรองครับ